เอาละขั้นมือนี้เป็นบุญเป็นการเป็นงานหยัง หมอลำบอบอกพี่น้องกับหูจักดีว่ามือนี้คุณแม่เจ้าภาพคุณพ่อเจ้าภาพไปตั้งกองบุญขึ้นมากอง
สวัสดีครับ พบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้พามาร่วมบุญกฐิน ที่บ้านโนนสาย อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก่อนอื่นต้องขออนุโมทนาบุญกับลูกหลานของคุณยายสมปองนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าภาพได้ตั้งกองกฐินให้กับคุณยายสมปองนะครับ ในวัย เก้าสิบหก ปี ก็ถือว่าลูกทำให้แม่นะครับ ให้แม่ได้ถวายผ้ากฐินนะครับ ในปีนี้นะครับ ผมเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศงานบุญแล้วก็มาร่วมบุญด้วยกันนะครับ ตั้งแต่เริ่มงานจนถึงถวายกฐินนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันครับนะครับเป็นของช่วยงาน
นี่นี่นี่ช่างภาพมาแล้ว
อันนี้เป็นเจ้าภาพเจ้าภาพ เจ้าภาพด้วยเนาะครับ
เจ้าภาพรอง
เอาเจ้าภาพรองเจ้าภาพใหญ่นั่งอยู่นู่นนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูเจ้าภาพใหญ่กัน นี่พี่น้องหมู่สิบสองกำลังมาช่วยงาน นี่นี่เจ้าภาพวันนี้ สวัสดีครับครับ ครับ รับรับแขกเองเลย
รับแขกเองเลย
ครับ
วันนี้ญาติมาเยอะ
ญาติมาเยอะ วันนี้วันโฮมเนาะครับ
วันนี้วันโฮม
ครับ
ญาติมาเยอะมาหลายหมู่บ้าน เจ้าภาพก็อิ่มใจ
นี่คุณยายเจ้าภาพใหญ่นะครับ ยายสมปองนะครับ สวัสดีครับ ยายแดงวันนี้ สวัสดีครับ โอ้ มาแต่เมื่อไหร่ครับนี่
มาหอดบักพ่อนเขาไปหา
ว้าวนี่ นี่นะครับของที่จะ เวลาคนมาช่วยงานก็จะมีของแบบนี้นะครับให้ มีไข่ ผู้ที่มาช่วยงานก็จะได้ของแบบนี้ไปนะครับ
ค่ะ แล้วก็แกง
แล้วก็กับข้าวแกง วันนี้เป็นวันที่สามถือว่าเป็นวันโฮมใหญ่นะครับ นี่ครูอ้อกำลังจัดนะครับ จัดของไว้เตรียมญาติให้ญาติพี่น้องนะครับ บรรยากาศงานบุญกฐินบ้านโนนสายวันนี้นะครับ
เป็นยังเฮ้ยตีครบแล้วบ่เดี๋ยวเฮาถือซอย
โอ้
ถือซอยเท่านี้
ทำบุญนะครับ อันนี้เป็นของทำบุญแจกพี่แจกน้อง นี่หลังครัว เราบุกถึงหลังครัวนะครับ วันนี้นี่แม่ครัวกำลังเตรียมแก้ข้าว แม่ครัวก็รุ่นใหญ่นะครับ เอ่อข้างนอกก็มีนะครับนี่แม่ครัว
แม่ครัวกำลังวุ่นค่ะ
ทีมงานนี่แม่ครัวกำลังวุ่นโอ้นี่กำลังผัดผัดหมู
ผัดหมูค่ะ คนกำลังเยอะ
ทีมงานเดิมๆเราแล้วครับเห็นหน้าเป็นการประจำเวลามีงานบุญ อย่างบุญสังฆทานบุญงานบวชงานศพในประจำหมู่บ้านนี้ครับ
แม่ครัวประจำหมู่บ้าน
ไม่ครัวถือว่าเป็นทีมงานที่แข็งแรงเข้มแข็งแข็งแกร่ง
หน้าเดิม
หน้าเหมือนเดิม นี่นะครับ โอ้ใช้หลายแรงงานอยู่นะครับ นี่แกงงานบุญนี่คือคนทำนะครับนี่ช่วงนี้บุกหลังครัว ชีพนะครับนี่แกงไก่ ต้มข่าไก่เห็นไหมครับ
ตุ่มคาตุ่มธรรมดา
เอ่อต้มข่า
เล่าเล่าบ้านเฮา
ต้มเล่าๆบ้านเฮา ก็เมนูที่เตรียมขึ้นมานะครับทำทั้งวันนะครับสามวันนี่เป็นวันโฮมใหญ่
เอาอยากฟังมีมาป่านนี่
นี่คือ เป็นส่วนสำคัญของงานเลยนะครับแม่ครัว ตอนนี้หมู่ห้าบ้านโนนสายหมู่ห้าก็ได้หัวเรี่ยวหัวแรงจากแม่ครัวกลุ่มนี้แหละครับที่ช่วยเหลือในงานต่างๆในหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนนะครับ คือมีอะไรก็ไหว้วานกัน ของเรามันยังเป็นการช่วยเหลือกันอยู่นะครับหมู่บ้าน ไหว้วานกัน
มันบ่นี่ก็นี่ก็นี่
ข้างในก็ ก็แผนกแผนกตักแกง
ให้ได้หมื่นนะได้เก้าพันกว่าแล้ว
อืม แผนกตักข้าวด้วยแผนก นี่แกงที่แพ็คเวลาคนมาช่วยงานนะครับ
เออเออเอองานตี
มาบุญกฐินน้ำกัน วันแรกมาฟังล่ำเนาะ
ชาญของเราสวัสดีครับลุงชาญครับนี่คือเจ้าภาพ
ครับครับผม งานสามวันครับ
สามวันก็
เป็นงานมหากฐิน
มหากฐิน
เออมีหมอลำทองแปนเป็นมรสพ
คืนนี้นะครับ
ครับคืนนี้เออชวนพี่น้องทุกคน เออมาบุญด้วยกัน
ครับ
แต่ห้าโมงเช้าห้าโมงเพลเนี่ย มีเทศนาหนึ่งกัน
ครับ
เออแล้วบ่ายสามมีเทศอีก เอออยากให้พี่น้องมาร่วมบุญเยอะๆ เออคือทำบุญที่แท้จริงไม่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเออทำเป็นลักษณะเริ่มแรกของหมู่บ้านเราหมู่บ้านโนนสาย
ครับ ครับ
ตำบลแขมอำเภอสุพร เออไม่ล้มหมูไม่ล้มวัวไม่ให้ เออคือเอาอาหารสำเร็จนะ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สาธุให้พ่อให้คนเด้อบ่ให้อึดบ่ให้อยากให้ล้นให้เหลือเขาก็จัก
โอ้ยสมพรปากเด้อปาก
จ้าได้ทั้งเครื่องทายธรรมได้ทั้งข้าวสารได้ทั้งเงินพี่น้อง
นี่เป็นชุดช่วยงานนะครับเป็นศาสตร์กับหมอนครับประเพณีอีสาน หมอนจิก ครับวันนี้ก็เป็นวันโฮมนะครับ นี่เป็น ภาพวันรวมใหญ่นะครับ หรือว่าวันรวมบุญ ก็จะมีญาติพี่น้องมาช่วยงาน แล้วก็จะมีพิธีทาง สงฆ์นะครับผม ถวายเพลก็จะมีเทศสองกัน ในวันนี้นะครับ
เป็นเกิดมาเป็นคน อามังกาภิปูชยามา เรือเด้อพี่น้อง ครับ อาจุดธูปเทียนพนมมือเด้อ
บรรยากาศการฟังหมอลำนะครับ คืนนี้เจ้าภาพได้จ้างมาในราคา แปดหมื่น บาทนะครับ หมอลำทองแปลงนะครับ นี่ครับ
ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องล่าง ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องล่างมองเห็นยายได้นอนป่วย หมอไสยนน้ำตาไหลย้อยย้อยคือมีของที่ท่านหมายมอบลงไปให้ใจใส่ มอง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 นามานีโชคแก่พระอินทร์แนมเพนเหลวฝนท่านบ่ได้ตำเขียนใส่แผ่นท้องคำจาลงสืบไปบ่มีให้เสื่อมสูญชาตินาพวนาคนเป็นผล
ครับบรรยากาศกลางคืน อันนี้เป็น หมอลำนะครับ ถ้าเอ่อนี่ผมทำคลิปแยกนะครับ ก็จะเป็นคลิปเต็มนะครับสำหรับหมอลำ อย่าลืมรอรับชมนะครับ ตอนนี้ก็ ชม บรรยากาศภาพรวมไปก่อนนะครับ ครับนี่ก็เช้าที่ของวันทอดกฐินนะครับ บรรยากาศตอนเช้าก็จะมีการทำบุญตักบาตร ก่อนที่จะ เคลื่อนกองกฐินไปถวายที่วัดบ้านโนนสายนะครับ
ครบปะเอามาอีก
ครับวันนี้ก็เป็นวันทอดกฐินนี่ก็เวลาประมาณ เก้าโมงนะครับ เป็นบรรยากาศฝนตกนะครับวันทอดกฐินวันนี้ครับวันนี้ตรงกับวันที่สิบสองตุลาสองห้าหกสาม จะเป็นวันทอดนะครับนี่บรรยากาศ ฝนตก มาไม่หยุดเลยครับ ถือว่าเจ้าภาพ จะดำเนินการ จะเคลื่อนกองกฐินนะครับไปที่วัดนะครับ กำลัง นี่ครับลูกหลานก็ช่วยกัน ขน ของไปวัด เพื่อจะ ทอดนะครับ กฐิน
แพ้พี่ สักได้ไล่เอาแพ้ละพี่จะแพ้
ครับยกหอกฐินขึ้นแล้วนะครับฝนตกฝนตกครับวันนี้ แต่ทุกคนก็ร่วมใจช่วยกัน งานบุญนะครับชุ่มเย็นฝนตก
รอต่อไปอย่าทิ้งชายในฝันหันหน้าคือลุกนั่งยืน เห็นตั้งแต่ห้องนั้นก่อนนี้ลงก่อนย้อยก่อนเดียวก่อนเดียวคงลืมน้องรักละลายงานไม่ปีนี้น้อง
ครับเราไปแบบฝนตกเลยนะครับ กองกฐินนะครับไปแบบฝนตกเลย ตะบอมตะบอม เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อรถเยอะนะครับนี่กำลังจะออกเคลื่อนตัวไปวัดนะครับ ไปเลย
ป้าไปขึ้นรถนะ
ครับก็ต้องเดินไปวัดนะครับประมาณ สองร้อยเมตรนะครับวัด ตอนนี้รถหลายคันเลยครับกำลังเคลื่อนขบวนไปที่วัดบ้านโนนสายนะครับเพื่อจะไป ถวายกฐินนะครับ นี่ครับหน้ากฐิน ฝนตกลินนะครับ ก่อนนิคมออนทัวร์ก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของ บุญที่นี่นะครับเพราะว่าอยู่ บ้านของนิคมออนทัวร์นะครับ ได้เก็บคลิป การเป็นเจ้าภาพกฐินของคุณยายสมปองบุญล่านะครับ ซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเป็นครูประถม ที่เคยสอนหนังสือผมนะครับเมื่อครั้งยังเด็กนะครับปสอง เป็นบุญใหญ่นะครับก็ขออนุโมทนากับเจ้าภาพจริงๆนะครับงานนี้ถือว่า ทำให้งานสำเร็จได้ใกล้จะสำเร็จแล้วครับถ้าถวายพระเสร็จก็ถือว่า สำเร็จผลนะครับ ครับดูบรรยากาศไปด้วยกันครับใน ช่วงเวลาที่ แห่กองกฐินไป เป็นรถของลูกหลานนะครับที่มาร่วมแรงร่วมใจกัน ต่างคนก็ต่างช่วยเหลือกันแล้วครับงาน ที่บ้านต่างจังหวัดก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ช่วยเหลือกัน ใครหยิบอะไรใครหยิบอะไรได้ก็จะหยิบอันนี้เรามาถึงทางเข้าวัดบ้านโนนสายแล้วนะครับ นี่คืออุโบสถ กระเบื้องเคลือบที่งดงาม แห่งหนึ่งในอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ ฝนตกนะครับ นี่คือสภาพอากาศวันนี้นะครับที่วัดบ้านโนนสาย ฝนมาก็ช่วงแปดโมงครึ่งนะครับก็ไปปล่อยมาตั้งแต่เมื่อคืน
พยุงสวนนะครับ
ก็คุณยายก็ยังมานะครับเก้าสิบหกปียังไหวสำหรับงานกฐินของคุณยายนะครับ กำลังของความดีนะครับ ปกติจะแห่สามรอบนะครับอันนี้มันฝนมันตก ก็ถือว่าได้ถวายเลย เจ้าภาพเจ้าภาพ เจ้าภาพน้อย
เตรียมเงินก็เตรียมใส่บาตรให้อยู่
เราแจกทานก็ไม่ได้หวานนะครับก็แจกแบบให้แจกให้กับมือเลยนะครับ
เต็มบาท
อืม
สาธุแม่ใหญ่พ่อใหญ่แม่สาธุพ่อลุงนั่ง ให้พ่อลูกประทานนั่นแน่ ค่ะเดี๋ยวกันให้ลูกประทานก่อน เอามาให้ลูกประทานนั่ง
นี่ผู้ใหญ่นะครับผู้ผู้ใหญ่เอาเอาให้ผู้ใหญ่นะครับ
เอาพ่อที่เราเห็น
เออนี่ คนนั้นถ้าพูดว่าทางไหนครับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ครับ
ผู้ใหญ่เดี๋ยวลูกเอามาให้ผู้ใหญ่เอาพ่อลุงอ่าสาธุสาธุ เดี๋ยวมาให้ลูกผู้ใหญ่นั่งลูก จ้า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 เอามาให้ลูกผู้ใหญ่นั่งลูก สาธุสาธุเดี๋ยวคุณนำกันหลายๆเด้อ จ้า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 
ครับผมขอบคุณครับครับผม
ทำงานบริษัท
ขอบคุณครับ
น้องสาวคน
คือกัน
ทำงานเออ
นี่นะคล้ายๆกัน
เออเพิ่นกับคือกันตัว
ที่บ้านได้ก็ครับนี่
อยู่บ้านโนนเปื่อย
โอ้
บ้านยา
ครับครับหลังจากถวายกฐิน ถวายกฐินเสร็จก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ทำกันมาสามวันนะครับคลิปนี้ก็เอาบุญมาฝาก ทุกท่านนะครับพามาร่วมบุญกฐินของคุณยายสมปองที่บ้านโนนสายจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องนิคมออนทัวร์ด้วยนะครับผม
เอาละขั้นมือนี้เป็นบุญเป็นการเป็นงานหยัง
พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
หมอลำบ่บอกพี่น้องกับหูจักดีว่า โอ้โห ใจก็ต้องจะมาหาเจ้า ให้บ่นอกก็สิให้บ่ ให้สิให้นอ